การชำมะกรูดในกระถางเนี่ยเพื่อที่เราจะได้มีต้นมะกรูดไปปลูก สามารถที่จะทำได้ในปริมาณที่เยอะการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างจะเร็ว วิธีการทำนะครับความยาวของกิ่งเราจะใช้ประมาณ 15 เซนมาลิดเอาพวกหนามพวกอะไรออก แล้วก็มาเฉือนด้านล่างนิดนึงจุ่มในน้ำยาเร่งรากควรที่จะแช่ไว้ประมาณ 5 นาที ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่ เราก็จะนำดินปลูกเนี่ยมาใส่กระถาง เราควรที่จะกดให้แน่นเพื่อที่จะให้กิ่งมะกรูดเนี่ยออกรากได้ดีนำกิ่งมะกรูดเนี่ยมาปักชำได้เลยใช้ความลึกประมาณ 2-3 เซนติเมตรก็พอเราก็จะนำมาใส่ในถุงพลาสติกใบใหญ่ เพื่อที่จะทำการควบแน่นทำให้อัตราในการงอกสูงกว่าการชำที่ไม่ทำการควบแน่น จะช่วยเร่งการงอกของรากใหม่ได้ดี เราจะไม่มีการเปิดมารดน้ำเก็บไว้อย่างนี้เลย รักษาไว้อย่างนี้นะครับ ใช้เวลาชำอยู่ 2 เดือน ซึ่งเราก็สามารถที่จะแยกไปปลูก หรือว่าแยกไปชำในถุงเพาะชำได้ การชำมะกรูดในกระถางเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการชำมะกรูดในกระถางนะครับ การชำมะกรูดในกระถางเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการขยายพันธุ์มะกรูดนะครับเพื่อที่เราจะได้มีต้นมะกรูดไปปลูก ซึ่งจะมีข้อดีอยู่หลายประการสำหรับการชำมะกรูดในกระถางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะดวกในการปฏิบัติงานครับแล้วก็สามารถที่จะทำได้ในปริมาณที่เยอะการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างจะเร็ว สำหรับการชำมะกรูดในกระถางนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเลยเนี่ยก็จะมีดินปลูก มีกิ่งมะกรูด แล้วก็จะมีกระถาง มีมีด แล้วก็มีถุงพลาสติก มีหนังยาง ก็มีน้ำยาเร่งรากนะครับ ซึ่งในส่วนของน้ำยาเร่งรากนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ สำหรับการเลือกกิ่งมะกรูดที่จะมาชำลักษณะสำคัญเลยของการเลือกกิ่ง เราจะต้องดูตัวใบก่อนนะครับ ใบของมะกรูดเนี่ยจะต้องกางเต็มที่แล้วมีสีเขียวเข้ม ส่วนผิวของกิ่งนะครับ เปลือกของกิ่งเนี่ยจะต้องเป็นสีเขียวอยู่ ยังไม่เป็นสีน้ำตาล ถ้าเกิดเราใช้กิ่งที่แก่เกินไปก็คือเปลือกเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วเนี่ยเวลาเรามาชำมันจะแห้งไม่เกิดรากแล้วก็แห้งตาย ส่วนกิ่งที่อ่อนเกินไปก็คือกิ่งจำพวกที่มีใบยังไม่เป็นสีเขียวเข้มใบอาจจะเป็นสีแดงอยู่ ตัวนั้นก็จะชำไม่ได้ เพราะว่าตัวที่อ่อนเกินไปเนี่ยเขาจะเน่าไม่พร้อมที่จะเจริญเติบโต ส่วนในเรื่องเวลาในการตัดกิ่งนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราควรที่จะทำทันที ไม่ควรเก็บกิ่งไว้นานเกินไป สำหรับดินที่จะนำมาชำมะกรูดหรือเป็นดินปลูก เราต้องเลือกดินที่จะนำมาชำเนี่ยจะต้องมีความละเอียดค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ไม่เป็นดินที่ร่วนซุยเกินไป เพราะว่าเวลาเราชำแล้วเนี่ยเราต้องกดให้แน่นได้ แล้วก็เรื่องความชื้นนะครับ ความชื้นต้องไม่แห้งเกินไป ไม่แฉะเกินไป ต้องสามารถกำได้เป็นก้อน แต่ยังไม่มีน้ำไหลนะครับ ถือว่าพอดี ตัวนี้สามารถชำแล้วก็ทำให้กิ่งมะกรูดเนี่ยเกิดรากได้ดี สำหรับกระถางที่จะเอามาชำนะครับ เราควรเลือกกระถางที่มีขนาดพอเหมาะ สามารถที่จะยกได้ง่าย ไม่หนักเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป กระถางสามารถใช้ได้ทั้งที่มีรูระบายน้ำและไม่มีรูก็สามารถใช้ได้ เพียงแต่เราจะกำหนดความชื้นที่ดินปลูกเพียงอย่างเดียว วิธีการทำนะครับขั้นตอนในการเตรียมกิ่งเนี่ยความยาวของกิ่งเราจะใช้ประมาณ15เซนถ้าเกิดเราใช้ยาวกว่านั้นนะครับก็คือเป็นกิ่งมะกรูดที่ยังไม่มีรากถ้าเกิดเราใช้ยาวกว่านั้นนะครับน้ำเลี้ยงเนี่ยจะไม่เพียงพอจะทำให้ปลายกิ่งแห้งแล้วก็ทำให้แห้งไปทั้งกิ่งเลยตัวนี้ก็จะไม่ได้ผลเราควรที่จะใช้ขนาดที่ไม่เกิน15เซนเมื่อเราตัดกิ่งเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาลิดเอาพวกหนามพวกอะไรออกนะครับหนามกับใบนะครับตัวนี้เราจะเหลือไว้ประมาณ 3-4 ใบก็พอนะครับด้านบนแล้วก็มาเฉือนด้านล่างนิดนึงนะครับตัวนี้ จากนั้นเราก็จุ่มในน้ำยาเร่งรากนะครับขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่ซึ่งในการจุ่มหรือในการแช่น้ำยาเร่งรากนะครับเราควรที่จะแช่ไว้ประมาณ5นาที ครับเมื่อเราเตรียมกิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับแช่น้ำยาเร่งรากแล้วเราก็จะมาเตรียมส่วนที่เป็นดินปลูกต่อไปเราก็จะนำดินปลูกเนี่ยมาใส่กระถาง ในการเอาดินปลูกมาใส่กระถางนะครับเราควรที่จะกดให้แน่นนะครับเพื่อที่จะให้กิ่งมะกรูดเนี่ยออกรากได้ดีถ้าเกิดไม่แน่นหรือเกิดเขามีอาการโยกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่งอกนะครับรากจะไม่งอกโดยปกติแล้วนะครับกระถางเนี่ยเราสามารถที่จะชำได้หลายกิ่งนะครับแล้วแต่ขนาดของกระถางอย่างกระถางใบนี้เนี่ยเราอาจจะชำถึง10กิ่งนะครับหลังจากที่เรากดดินในกระถางให้แน่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำกิ่งมะกรูดเนี่ยมาปักชำได้เลยนะครับในการปักกิ่งมะกรูดลงไปในดินปลูกในกระถางเนี่ยเราจะใช้ความลึกประมาณ 2-3 เซนติเมตรก็พอเราก็จะนำกิ่งแล้วก็ปักลงไปเลยหลังจากที่เราปักแล้วเนี่ยเราใช้นิ้วมือนะครับกดให้แน่นถ้าเกิดไม่แน่นเนี่ยรากเขาจะไม่ค่อยงอกนะครับ ในระยะห่างระหว่างกิ่งนะครับที่เราปักชำเนี่ยควรจะห่างประมาณ 1-2 เซนก็พอแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราปักชำกิ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาใส่ในถุงพลาสติกใบใหญ่นะครับเพื่อที่จะทำการควบแน่น เมื่อเรานำมาใส่ถุงแล้วนะครับเราก็จะรัดหนังยางบริเวณปากถุงให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็คือในขั้นตอนการชำแบบควบแน่นเนี่ยจะมีข้อดีอยู่หลายอย่างก็คือหนึ่งละจะทำให้อัตราในการงอกเนี่ยสูงกว่าการชำที่ไม่ทำการควบแน่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะช่วยเร่งการงอกของรากใหม่ได้ดี หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับไม่ให้โดนแสงแดดในขั้นตอนการดูแลนะครับเราจะไม่มีการเปิดมารดน้ำนะครับเราจะทำแล้วเก็บไว้อย่างนี้เลยรักษาไว้อย่างนี้นะครับเก็บไว้ในที่ร่มใช้เวลาชำอยู่2เดือนนะครับแล้วเราค่อยมาเปิดดูข้อสังเกตเพื่อที่จะให้รู้ว่ากิ่งมะกรูดของเราเนี่ยสามารถที่จะนำไปปลูกหรือนำไปแยกใส่ถุงเพาะได้หรือยังเนี่ยให้เราสังเกตตรงยอดใหม่นะครับเขาจะแตกตาใบขึ้นมาใหม่ซึ่งเราก็สามารถที่จะแยกได้เลย หลังจากที่กิ่งชำเราติดแล้วนะครับพร้อมที่จะย้ายแล้วเนี่ยเราไม่ควรที่จะเก็บไว้ในกระถางในขั้นตอนการชำเนี่ยเราใส่หลายกิ่งนะครับถ้าเกิดเราเก็บไว้ในกระถางนานเกินไปเนี่ยรากเขาจะไปสานกันเรื่องรากไปติดกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาออกลำบากนะครับเราควรที่จะแยกเลยซึ่งเราก็สามารถที่จะแยกไปปลูกหรือว่าแยกไปชำในถุงเพาะชำได้ สำหรับวิธีการชำนะครับที่ทำแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้กับพืชได้หลากหลายชนิดนะครับจำพวกพืชที่เราสามารถตอนได้เราก็สามารถชำได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชตระกูลส้มหรือจะเป็นพวกฝรั่งพวกกุหลาบเนี่ยเราก็สามารถนำมาชำได้ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านต้องการที่จะขยายพันธุ์มะกรูดท่านก็สามารถนำวิธีการชำกิ่งมะกรูดในกระถางไปใช้ได้นะครับโดยเฉพาะท่านที่ต้องการขยายในปริมาณที่มากๆนะครับเพราะว่าในหนึ่งกระถางเนี่ยเราสามารถที่จะชำกิ่งได้หลายกิ่งหลังจากที่เขาติดแล้วเนี่ยเราก็แยกกันนะครับแยกออกไปปลูกหรือว่าแยกไปใส่ถุงชำก็ได้ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราดูแลได้ง่ายและก็มีความสะดวกนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้กับพืชหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชตระกูลส้มอย่างพวกมะนาวนะครับมะกรูดส้มโอหรือเป็นส้มเขียวหวานสายพันธุ์ต่างๆเราก็สามารถที่จะทำได้ถ้าเกิดท่านมีต้นพันธุ์ดีอยู่แล้วนะครับต้องการที่จะขยายเพิ่มปริมาณให้มันมากขึ้นสามารถที่จะจำหน่ายหรือสามารถที่จะนำไปปลูกได้เนี่ยท่านก็สามารถนำเอาเทคนิคแบบนี้ไปใช้งานได้การชำมะกรูดในกระถางเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ